อะไรอะน่ากินน่ากินขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เจ๊ ถ้าผมขอกินฟรีบ้างอะได้ปะ อุ้ย ผิดอีกแล้ว
เอาสีอะไรบ้างเราอะ
เอาทุกสีเลยครับ
รอแป๊บ
เออเจ๊ แล้วทำไมร้านเจ๊ถึงเรียกว่ายำโสเภณีอะครับ
แล้วจะอยากรู้ไปทำไมฮะ
เอาก็ชื่อร้านแบบเนี้ยมันก็ต้องมีที่มาที่ไปดิครับเจ๊นะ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 บอกผมหน่อยนะเจ๊นะ
ผัวเจ๊ไปบ่อย
อะไรนะเจ๊
แล้วผัวเจ๊ไปไหนอะ
ก็บอกว่าผัวเจ๊ไปบ่อยก็เลยตั้งชื่อร้านแบบนี้ไง
แล้ว